โอเคครับ ต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะครับ ที่เราใช้ การ ควบคุมสวิตช์จากตัวนี้นะครับ เพื่อควบคุม แอล อี ดี output ที่ในตัว MicroController ของเรานะครับ การต่อแบบนี้ก็จะเป็นการต่อแบบ pull down นะครับ นะครับ ในส่วนของ อ ในคลิปนี้นะครับ ผมจะลองใช้ตัวโมดูลตัวนี้นะครับ ที่ให้ทุกท่านดูในช่วงแรกแล้วนะครับ นะครับ มา แทนกับตัววงจร pull down resistor ของผมครับ ตัวนี้เป็น pull up นะครับ เป็น pull up เพราะฉะนั้น กดสวิตช์เนี่ย เราจะหมายถึง ป้อน logic ศูนย์เข้าไปนะครับ ปล่อยสวิตช์ก็คือการป้อน logic หนึ่งนะครับ มาแทนตัววงจร pull up นะครับ ตัวนี้ก็เป็นโมดูลสำเร็จรูปนะครับ ที่มีขายตามท้องตลาดทั่วไปครับ จริงๆแล้วผมก็จะมีโมดูลสวิตช์อยู่หลายตัวเลยครับ ตัวนี้จะเป็น pull down นะครับ ตัวนี้เป็น pull down นะครับ ก็สามารถที่จะเลือกใช้ได้นะครับ หลักๆก็จะมี สาม ขานะครับ มีขา Signal นะครับ ป้อนเข้า MicroController นะครับ ขาลบนี่เป็นขา ground นะครับ ส่วนขาตรงกลางตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นขา ไฟนะครับ ก็คือป้อน สามจุดสาม โวลต์เข้าไปนะครับ แต่ละโมดูลแต่ละบริษัทจะผลิตออกมาเนี่ย ขาอาจจะแตกต่างกันบ้างนะครับ แต่หลักๆก็จะมีอยู่ สาม ขาเหมือนกันครับ มีขา Signal นะครับ มีขา voltage นะครับ แล้วก็มีขา ground นะครับ ขา ground เนี่ยบางทีก็จะเขียนเป็นลบแบบนี้นะครับ ผมก็เลือกใช้ได้ครับ มีหลายราคานะครับนะครับ เดี๋ยวผมทำการ แกะวงจรเดิมออกก่อนนะครับอันนี้นะครับ ผมขออนุญาตถอดออกก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับ นี้นะครับ ขาสีดำนะครับ ก็เป็นขา ground นะครับ ผมต่อ ground เข้าไป นะครับ ขาสีเขียวนะครับ สีเขียวนะครับ ก็เป็นขาสัญญาณนะครับ ต่อเข้าขา สิบเจ็ด นะครับ หรือขา เอ ศูนย์ นั่นเองนะครับ แล้วก็สุดท้ายครับ ขาไฟเส้นสีแดงครับ ต่อ สามจุดสาม โวลต์เข้าไปครับ แบบนี้นะครับ โอเค ตามนี้นะครับ ก็คือต่อเข้าไปครับ อ่าลองดูนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ผมปล่อยสวิตช์อยู่นะครับ ตัวสวิตช์ก็ป้อน logic หนึ่งเข้าไปครับ นะครับ MicroController มันก็เลยเข้าใจว่ามีการเหมือนมีการกดสวิตช์อยู่แล้วนะครับ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ เราไม่ได้กดสวิตช์เพียงแต่ว่าเราเปลี่ยนวงจรนะครับ เป็นแบบ pull up resistor นะครับ นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะ ให้ กลับไปเป็นเหมือนเดิมนะครับ เราต้องมาแก้โค้ดถูกไหมครับ แก้โค้ดตรงนี้นะครับ แทนที่จะดัก if a เท่ากับหนึ่งนะครับ ก็ต้องเป็น if a เท่ากับศูนย์นะครับอ่าถ้ามีการกดสวิตช์ใช่ไหมมีการป้อน logic ศูนย์เข้ามานะครับ ก็จะให้ทำงานนะครับ ตัวนี้นะครับ วงจรเดิมของเราจากครั้งที่แล้วเลยนะครับ ก็ทำการอัปโหลดไปครับ นะครับ ตอนนี้ตัวไมโครมันเข้าใจว่ามันมีการป้อน กดสวิตช์จากครั้งที่แล้วนะ มีการกดสวิตช์อยู่ตลอดเวลาครับอ่าแต่จริงๆแล้วมันเป็น pull down สวิตช์นะครับ นี่นะครับ โอเค เพียงเท่านี้นะครับ มันก็จะสามารถที่จะมาใช้งานได้เหมือนเดิมแล้วนะครับ อันนี้เป็นลักษณะของวงจร pull up resistor นะครับนี่ครับ ก็สามารถที่จะทำงานได้เหมือนกันครับ อย่างที่ผมแจ้งนะครับว่าเวลาที่ผมเอาไปใช้งานหน้างานจริงๆอ่ะผมจะชอบต่อแบบ pull up resistor มากกว่านะครับ มันจะมีความเสถียรมากกว่า pull down นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ เพราะนั้นก็ ขึ้นอยู่ว่า แต่ละท่านนะครับจะชื่นชอบแบบไหนนะครับ จะชื่นชอบเป็นแบบโมดูลสำเร็จรูปที่มีขายตามท้องตลาดนะครับ ก็สามารถหาซื้อได้ ต้องดูด้วยนะครับว่าเป็นการต่อแบบ pull up หรือ pull down นะครับ ระหว่างที่ซื้อนะครับ หรือจะซื้อมาต่อเองก็ได้นะครับ ต่อเองนี่ก็จะถูกหน่อยนะครับอ่าผมก็ได้หมดนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ฝากตรงนี้ไว้กับทุกท่านด้วยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวว่ากันคลิปหน้าเลยนะครับ ขอบคุณครับ